สวัสดีครับ วันนี้แกะกล่องกับนายเบียร์ครับ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ครับวันนี้นะครับ นั่นก็คือ จะมาแกะกล่องก็คือ นี่ครับ a7R3 ครับ <laughs> มาแกะตอนที่เขามี R4 ไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตามสไตล์ครับ มีงบมีอะไรมา มีคนส่งมาให้ครับ ก็นี่ครับ เราจะมาดูโดยรอบข้างเลยก่อนครับ นะฮะ ก็เป็นบอกนะครับ เกี่ยวกับกล้องประเภทอะไรอะไรต่างๆนานานะครับ นี่ตัวกล้องนะครับ ด้านหลังก็เป็น option ต่างๆครับ 4K นะครับ แล้วก็เสียงดิจิตอลอะไรพวกนี้ HDMI ใช้ HD ใช้การ์ด SD การ์ดนะครับ แบบ USS2 ได้นะครับ ก็มีต่างๆนานาครับ <laughs> ไอ้นี่ยังมีอีกเหรอเนี่ย <laughs> แหมมันแต้มมาตั้งแต่รุ่นไหนของมันนะครับ ก็เนี่ยครับเบื้องต้นแล้วก็มีว่าใช้กับอุปกรณ์อะไรได้ของ Sony ครับ โอเคครับ เราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ มีอะไรบ้าง เปิดมาครับ เปิดมาชั้นแรกนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เปิดมาแต่แดนคู่มือครับ โอ้โห เอี่ยมไหมฮะ ไม่เคยแกะอ่านเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นตื้อแท่นชาร์จครับ นี่นะครับ นะฮะ โอเค นะครับ แท่นชาร์จรุ่นนี้นะครับ จะต่างจากคลิปที่แล้วที่ผมผ่านมานะครับ จะเป็นแท่นชาร์จเป็นแบบแบตรุ่นใหม่นะครับไหนเราแบตรุ่นอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเอากองไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ ตัวต้องบอกก่อนนะฮะว่า Sony นะครับ A7R เท่านั้นมั้งฮะ A หรือว่า A9 ด้วยนะครับ ก็จะแถมแท่นชาร์จนะครับ แต่ A73 หรือว่าต่ำลงมาจากนั้นไม่แถมแท่นชาร์จมานะครับ โอเค เปิดมานะครับ ชั้นแรกนะ ผ่านไปแล้วครับ เปิดชั้นที่2แต่แดน นี่ครับ สายชาร์จแบตนะครับ ก็ เนี่ยฮะ เอามาเสียบกับนี่ครับ นี่นะครับ ก็มาเสียบอย่างนี้ไว้นะ อันที่2เปิดมานะครับ เป็นแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ของเขานะครับ ก็จะเป็นรุ่น NPF 100 ครับ FZ 100 นะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้อึดมากครับ ผมเคยใช้ A7R3 ละ ก็โห ก้อนหนึ่งเกือบได้ทั้งวันนะฮะ นี่ครับ เสียบชาร์จอย่างนี้ รุ่นเล็กๆไม่แถมนะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปผมที่ผมทำ R3 ครับ A7 A73 ครับ ลองย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่กับนี่ออกมาก่อนนะครับ ตัวต่อมาครับที่เราจะเปิดดูก็คือนี่นะครับ ด้านขวาจะเป็นสายต่างๆครับ USB Type C ครับ นะฮะ แล้วก็ พวก เนี่ยครับ สายชาร์จของมันนะครับแล้วก็อันนี้เอาไว้ทำอะไรวะ นะครับ แล้ว USB Type C แล้วก็สายชาร์จต่างๆอ่ะ ปิดไปเก็บไปก่อน นะครับ และอีกชั้นหนึ่งนะครับด้านล่างนะครับอีกชั้นหนึ่ง นี่ครับเป็นสายของกล้องนะครับยังไม่ได้ใช้เลย ใหม่เอี่ยมแน่นอนครับ เปิดมาอันสุดท้ายพระเอกของเราครับ ว้าวเห็นไหมไม่เห็น นี่ครับ A7R3 ครับโอเค โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับเราก็มาดูเมื่อกี้เราขอเก็บกล่องกันนะครับนี่เรามาดูตัวกล้องละนะครับ นี่คือสภาพโดยรอบนะครับของตัวกล้อง นี่นะครับโอ้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เราจะมาแนะนำทีละอย่างก่อนแล้วกันนะครับ กล้องตัวนี้ครับ Sony A7 นะครับความละเอียด 42 ล้านพิกเซลนะครับก็โอเคใช้ได้อยู่เลยครับเป็นน้อง ไอ้นี่เล็กน้อยแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ นะครับแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ full frame นะครับภาพให้ภาพมิติที่สวยงามเลยด้านบนนะครับ เนี่ยฮะด้านบนจะเป็นปุ่ม dial นะครับ ชดเชยแสงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม โหมดต่างๆนะครับ A7R เนี่ยครับจะมีปุ่มให้กดล็อกก่อนเลยถึงหมุนได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่อย่างนี้นะ มันถึงหมุนได้นะครับมีปุ่มฟังก์ชันมีปุ่มอะไรต่างๆนานานี่ก็ปุ่ม FN นะครับไอเป็นปุ่มลัดต่างๆชัตเตอร์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ครับ dial ด้านหน้า dial ด้านหลังนะครับ นี่แล้วด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ด้านซ้ายของตัวกล้องนะครับ นี่เปิดออกมาช่องแรกนะครับความแตกต่างนะฮะ ของ R3 ก็คือ R3 กับ A7 ธรรมดาก็คือนี่ครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอ้โห ไม่เคยแปลว่าไม่เคยดึงออกมาเลยนะฮะเจ้าของ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ เห็นไหมจะเป็นซิงค์แฟลชนะครับแล้วก็เป็นช่องไมค์ ปิดไปก่อน นี่จะเป็นช่องหูฟังนะครับแล้วก็เป็น เป็น อะไร HDMI เป็น mini HDMI ครับ A7 ธรรมดานะครับ จะไม่มีช่อง sync flash นะ แต่ก็ได้ใช้ไหมก็แล้วแต่ครับ ถ้าใครใช้ไฟสตูก็น่าจะได้ใช้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ยังไงครับ ด้านล่างครับจะเป็นรูชาร์จได้ 2 อันเลยครับ ทั้ง SSD และก็ ไมโคร แล้วก็มันเป็นไมโคร USB ครับ สายแบบชาร์จธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่แบตกันเลยครับ นะครับ เสียบแบตเข้าไปให้ตรงครับ เปิดเครื่องดูนะครับ โอเค ตอนนี้ติดแล้วครับ นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด P นะเป็นฟังก์ชันอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวเราจะลอง ดูกันนะครับ ตอนนี้เราจะหยิบเลนส์ นี่ครับ Sony นะฮะ55 เลนส์ขวัญใจผม นะครับ มาลองใส่ดู เปิดฝานะครับ การใส่เลนส์นะครับ ก็ไม่ยากครับ ให้สังเกตเนี่ยครับ จุดตรงนี้นะฮะ ให้ประกบจุดพอดีนะครับ มันจะมีจุดขาวๆนี่นะ ประกบจุดให้พอดี บิด แน่นครับ แน่นหนา เปิดเครื่องครับ นี่เรียบร้อยครับ ติดละ กล้องรุ่นนี้นะครับ จะใส่ SD card นะครับ อยู่ด้านข้างนะ SD card ได้2สล็อตนะครับ นี่ เห็นไหม จะใส่ SD card ได้2ช่องนะครับ เราจะลองใส่นะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกจะเป็น USS2 นะครับ ช่อง2จะเป็น SD ธรรมดานะครับ ก็ลองใส่ไปก่อนครับ เรียบร้อยครับ นะฮะครับผมนะฮะเรามาอยู่ที่โหมด A แล้วกันนะครับ กล้องตัวนี้โฟกัสใช้ได้นะครับไวว่องไวเลย เนี่ยแหละครับ พอใส่ติดออกมา พอใส่ออกมาก็เป็นอย่างนี้ครับ หล่อไหมฮะ นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ติดออกมาหล่อเลยนะครับ กล้องตัวนี้ก็ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ สภาพดีเลย นะครับ แกะมาให้ดูเบื้องต้นครับ ประกอบใส่อะไรเบื้องต้นนะครับ การใช้งานนะฮะ ก็ลองหากันดูนะครับ ผมก็มาลองให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ จะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องอะไรก็ลองถามกันมาดูเดี๋ยวผมก็จะลองให้ละกันครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับนะครับ ฝากกดถูกขอบคุณฝากกดติดตามหรือว่ากด ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ เต็มที่ก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันครับ <laughs> ผมก็หาอะไรมาอัดเล่นตลอดช่วยกันดูช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านครับ โอเคครับยังไงก็ขอลาไปก่อนครับกับเจ้าเนี่ยครับ A7R3 นะครับ เพิ่งได้มีโอกาสได้ลองใช้เต็มๆตอนนี้แหละครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ